ครั้งแรกในเมืองไทยกับการจัดอันดับร้านอร่อยที่คุณคือผู้กำหนดครับ
อาทิตย์นี้พบกับสุดยอดร้านก๋วยจั๊บจากผลโหวตทั่วประเทศ แล้วเราจะได้รู้ว่าสุดยอดร้านก๋วยจั๊บของไทยคือร้านใด พร้อมประสบการณ์รสชาติระดับพรีเมียมที่สุดในประเทศ กับผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าของเมืองไทย และพบเรื่องราวของข้าวคลุกน้ำพริกพะแนง อาหารไทยที่เกิดจากการปรับปรุงพลิกแพลงมาจากอาหารชวา กับอาจารย์วันดีณสงขลา ติดตามชม TrueYou ชวนชิมกับเชล รายการจัดอันดับสุดยอดร้านอร่อย ครั้งแรกในไทย ที่คุณคือผู้กำหนดวันอาทิตย์เที่ยงครึ่ง ทางช่อง True for You